พร้อมแล้วสำหรับสดจากกองถ่ายของเรานะคะ ที่หนองแขมใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะกับกองละครบุพเพสันนิวาสนะคะคุณโสภิดาสุคันโทค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สดจากที่นั่นบรรยากาศการเข้าฉากครั้งแรกของเบลล่ารานีกับโป๊ปธนวัฒน์เป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
อ่า
คุณหม่ำคุณสายฝนคะหลังจากเมื่อสองสัปดาห์ก่อนกองละครบุพเพสันนิวาสได้เปิดกล้องคิวแรกไปแล้วแล้วก็พระเอกหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์เนี่ยไม่สามารถมาเข้าฉากได้เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุขาแพลงจากการซ้อมบอลนะคะวันนี้ค่ะก็จะเป็นคิวแรกที่เบลล่ารานีและโป๊ปธนวัฒน์เนี่ยจะมาเข้าฉากปะทะฝีมือกันเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งฉากนี้เป็นฉากที่การะเกดรับบทโดยเบลล่ารานีต้องโกหกหมื่นสุนทรรับบทโดยโป๊ปธนวัฒน์ว่าไม่ได้เป็นคนเอาลูกหมากปาใส่หัวจันว่าแสดงโดยปรางกนรันฉากนี้เบลล่าต้องแสดง acting ทำตัวน่าสงสารขณะที่โป๊ปก็ต้องแสดงออกด้วยสีหน้าว่าไม่เชื่อในคำโกหกของเบลล่าค่ะ
น้องไม่ได้ทำ น้องไม่ได้ทำเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์โป๊ปกับเบลล่าดีกว่ากับการเข้าฉากวันแรกวันนี้เป็นยังไงนะคะสวัสดีค่ะอ่าเป็นยังไงบ้างวันนี้มาเข้าฉากวันแรกกัน
ก็เบลมีทดลองไปแล้วหนึ่งวันค่ะ ก่อนพี่โป๊ปมาก็สนุกสนานดีค่ะ เป็นตัวละครที่ใช้พลังงานเยอะมาก ก็วันนี้มาเป็นการะเกดค่ะ บอกก่อน
ผมก็ไม่ต่างกันเลยครับ อารมณ์อาฆาตเกลียด ไม่ชอบนี่ต้องใส่เต็มเหมือนกันนะฮะก็ค่อนข้างจะใช้พลังเยอะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยวันนี้วันแรกของผม
มาเข้าฉากกับเบลล่าเป็นไงบ้างคะพี่โป๊ป
ก็ น่าร้ายนะ <laughs> น่าร้าย เล่นร้ายเล่นร้ายมากครับ ใช่ตอนตอนตอนแรกเขาจะเป็นคนร้ายมาก แล้วเราก็ เรารู้ทั้งรู้แหละว่าเขาเป็นคนแบบ เสแสร้งเป็นคนแบบ มันยาลิษยา อะไรอย่างเงี้ยนิสัยไม่ดีอย่างเงี้ย แต่ว่าทำมาแอปใส่เราเราก็ไม่ชอบเราไม่ชอบ
ร้ายขนาดไหนคะมาเล่นร้ายใส่พี่โป๊ป
อืมแววตานี่
จะแอบเห็นอยู่ตลอดทั้งนั้นที่หนูไม่ได้ทำใส่เขานะ
ใช่
หนูก็แค่แบบเหมือนคิดในใจหน้ามันออกมาอะไรอย่างเงี้ยที่จริงแบบแอบรักเขาข้างเดียวด้วย
จริงๆก็น่าสงสารแหละชีวิตเขานะแต่ว่าเราไม่ชอบไม่ชอบคนนิสัยแบบนี้ ที่แบบ คอยที่จะทำร้ายคนอื่น เพื่อให้ตัวเองเนี่ย ดีเด่นกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยเราไม่ชอบ
แล้วพี่โป๊ปตอนนี้อาการขาแพลงเป็นไงคะดีขึ้นหรือยังคะ
ก็ดีนะครับขาแพงดีขาไม่ถูกก็เลยเอ้ย
อ้า วตายแล้ว มองบน
ก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ ได้ก็สองอาทิตย์หลังจากที่เจ็บก็กองก็พักไปแล้วก็ได้กลับมา ขึ้นก็เริ่มเดินได้ปกติมากขึ้น แล้วก็ เวลาเดินมันก็ต้องมั่นคงนิดนึงอ่ะตัวละครตัวนี้ค่อนข้าง <laughs> ก็ต้องฝืนเจ็บนิดนึงครับ
ของเบลล่าเมื่อคืนนี้ดูจะขัดกับวันนี้มากนะเมื่อคืนฟินมากสำหรับละครปฏิวรัตดา
เมื่อคืนก็เป็นเอ่อคืนมุ้งมิ้งนะคะ แห่งชาติเลย เป็นคือจะเรียกว่ายากก็ยากเหมือนกัน เพราะว่าส่วนมากจะเล่นกันสองคน แล้วก็คือฉากในห้องนอนก็ค่อนข้างเยอะก็กลัวแบบ กลัวคนดูเบื่อมากกว่า อืม แต่ว่าอาพอ feedback ออกมาดีก็ดีใจค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้สองคนฝากบุพเพสันนิวาสกับแฟนๆช่องสามโต๊ะข่าวบันเทิงหน่อยค่ะ
ค่ะ
ครับสำหรับแฟนๆโต๊ะข่าวบันเทิงนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายบุพเพสันนิวาสยังไงก็ฝากติดตามละครของเราสองคนด้วยนะครับ สนุกแล้วก็ยิ้มน่ารักด้วยครับเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ฝากด้วยค่ะ บุพเพสันนิวาสค่ะ
ขอบคุณโป๊ปกับเบลล่ามากนะคะเดี๋ยวให้ทั้งคู่นี่กลับไปถ่ายละครต่อแล้วนะคะ ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศสดที่กองบุพเพสันนิวาสนะคะโสภิดาสุขันโทรายงานจากช่องสามหนองแขมค่ะ
อืมสดๆเลยทีเดียวนะคะ
อืม
โอ้โห